ทูซิโร่ ทูซิโร่ทูซิโร่ใจร้ายทูซิโร่เก่งที่สุดว้าวทูซิโร่โอ้โหทูซิโร่เก่งมาก เฮ้ยคุณหยางอันตรายนั่นน่ะ โอ้โหทูซิโร่เฟรมไม่อยากจะพูดลูกกอล์ฟเมื่อกี้มันหยุดราวกับมีปาฏิหาริย์เลยนะ ไอ้นะคุณคิดแตกเฟรมกำลังไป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 โอ้โหประตูโคตรสวยไม่กอด
Watch out! A wedge of cheese has been pushed through.
ทุกคนคอยดูคอยดูฮ่าฮ่าฮ่า
A mouse has been tied to a rock.
ฮ่าชู งงงงงว้าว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 นะทูซิโร่นะเฟรมบอกเลยเฟรมเก่งมากนะ10 ปีเนี่ยน่าจะยาวนานเกินไปทูซิโร่ยังอยู่ไหมวะยังอยู่ยังอยู่ฮัจยาลอยยอเซปเตอร์อ้าสมน้ำหน้า สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าทูซิโร่ เฮ้ย10 ปีค่อยมาตีเฟรมใหม่ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ตีหน่อยตีหน่อยอยากโดนตีจังเลยครับ
Bye, have a great time.
สุดยอด หุย ไอ้ไอ้ไอ้นั่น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 ยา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 เฮ้ยจ้าจ้าจ้า จ้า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  จ้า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 เฮ้ยจ้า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 โอ้ เฮ้ยจุ๊บแบบ pro player นี่ฮึบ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  อีก10 ปีเข้ามาตีเฟรมนะทูซิโร่
A wedge of cheese has been pushed through.
มีเกาะมีเกาะมาตีอุ๊บโอเคจ่อยจ่อยจ่อยจูห้าก้อนด้วยก่อนจูห้าก้อนจูห้าก้อนของจริงของจริง เฮ้ย จะว้าวว้าวว้าวทำอะไรทำอะไรทูซิโร่ทำอะไร เฮ้ยช่วยด้ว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 ยเฮ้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 ยเอาดิเอาดิโอเคจ่อยบ๊ายบายครับ อีกอันหนึ่งอยู่ร้านหน้าบ้านแฮะ
Retreat!
Nope. โอ้ อ๋อ รู้แล้วทำไมชกไม่โดนมันเป็นแอนิเมชันเป็นแอนิเมชันแหมตกใจหมดเลยสุดยอดนั่นแหละด้านขวาด้านขวาเยี่ยมเลย แมวไม่เชื่อแมวเชื่อแมวมันรู้อ่ะแมวมันเลยไปโซนซ้ายว่ะโหแย่เลยเนี่ย แล้วว่าจิตวิทยา Lightning Chip ของเจ้าน่ะทำอะไรไอ้แมวโดนสไปโยน <laughs> ไปสิครับรออะไรไปสิครับรออะไร <laughs> สวยเฉยสวยเฉย เคไปละปลาเค็มสวยเฟรมเก็บให้เฟรมเก็บให้ ฮึบนี่ไงที่เก็บนะมันเป็นร่างปลอม <laughs> เป็นกูดเป็นกูดเป็นกูด
Caught.
ผมมีโอกาสช่วยสำเร็จอยู่ดันชีสไปก่อนได้อยู่มั้งเฮ้ย โอ้โหไปกันหมดทีม
A mouse has been tied to a rock.
แบบนี้ ผมควรจะไปดันชีสสินะ เราเป็นตัวดันชีสดีกว่าลืมไป
Caught.
ฮึบโอเคไปเลย
A mouse has been rescued.
สวยสวย เอาละเอาละความหวังความหวัง อัดระวังพี่มีของดีพี่มีของดีถอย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 สวยสวยอัดออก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 เร็วเร็วเร็วออกเร็วฮึบฮึบโอเค very good very good โอ้ย very good โอ้ยหวาดเสียว10 ปีก็ไม่ตายเฟรมอ่ะโฮจ้าเอา เอาเด็เอาเด็เอาเด็อ๋อ10 ปีก็ไม่แตกเอาเด็ครับมาเด็ครับ โอ๊ย ขอโทษโอเคแมวมาแล้วทุกคน ใช่ใช่ชวนหัวร้อนมาเอาอาร์ตเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย แปลงร่าง ตัว
A mouse has been tied to a rock.
อันนี้คือถ้ามัดคือบังคับแพ้เลยครับถ้ามัดคือบังคับแพ้เลย แล้วประเด็นคือมันมัดไวมากเลยนะอัลฟาแบบว่าไอ้ passive 2กับการมัดไวเลเวล3อัลฟาดูนี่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  ของจริงของจริง เอ้ยโอ้ยแค่นี้เองอะอัลฟายืนตรงชีสอัลฟายืนตรงชีสเนี่ยยืนตรงชีสยืนตรงชีสยืนตรงชีส เนี่ยดูดิโอ้โคตรน้อยเลยอ่ะโอ้ my god โอ้ my god
Bye, have a great time.
ใกล้มากอ่ะมากมากอยู่ตรงนี้โอเคนะทุกคนเอาฟังตรงนี้ระยะหายตัวเนี่ยแค่จอทุกคนเห็นเงาที่พื้นไหมมันมีเงาที่พื้นอยู่นะคือแบบมันแค่ขอบเนี่ยพอเราเข้าระยะขอบจอก็จะเห็นแต่ว่าพอเข้าระยะประมาณครึ่ง1 ใน 4อ่ะโอ้โห1 ใน 4โอ้สั้นมากอ่ะสั้นมากจริงสั้นมากจริง แมวหายตัวระยะโอ้โหดูระยะดูระยะอ่านมานี่หน่อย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 อ่านมานี่อ่านมานี่อ่านมานี่ อ่านมานี่อ่านมานี่ อ่านมานี่อ่านมานี่อ่านมานี่ไว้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 อ่าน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  เฮ้ยเอ้ยอ่าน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 อันนี้อันนี้อ่านเอานี้อ่านอันนี้อ่านอันนี้อ่านนี้ กินเลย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 ฝากด้วยฝากด้วยไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจไม่มีทางเหลี่ยมกับ FallDy ได้เด็ดขาดนะยังเร็วไปอีก10 ปีที่จะมาเหลี่ยมกับ FallDy นะ อาร์ตออกเลยอาร์ตออกเลยออกเลย ไม่ให้เหลี่ยมไม่ให้เหลี่ยมไม่อนุญาตให้เหลี่ยมหายตัวค่อยๆเฮ้คุณคิดเคลียร์แท็บเยี่ยมเลย โอ้โหเกินช็อตนี้ โอ้โหเกิน โอ้ยจะอย่างสวย โอ้สวยแบบสวยเวอร์มากทุกคนนี่สวยแบบอลังการความสวย เฟรมโอเคเฟรมโอเคเฟรมโอเค แมวหาเฟรมไม่เจอแมวหาเฟรมไม่เจอคิดว่านะ ยกเว้นตอนนี้แหละออนนี่แมวจ๋าเฟรมเจอไปอย่างเงี้ยไม่นะสัญญาเราอยากไปชิดแบบนี้โอ้ยโอ้โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ my god ไม่รู้แมวโดนอะไรแต่ว่ามันช่วยชีวิตเฟรมเอาไว้เมื่อกี้ my god
A mouse has been tied to a rocket.
ชุดโอ้ยโอ้ยใจจะตกไปอยู่ที่ตาตุ่มอยู่แล้ว เลย สวัสดีสวัสดีปีใหม่จังนะคะ เออดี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 ไอ้ภูมิมันชอบท้าทายเราไงเอามันก่อนเลยคนแรกตายแน่ภูมิเอง ผมออกห้องอาหารกับไอ้นี่ครับ
Robot mouse is on
สวยห้องอาหารพี่หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละภูมิ <laughs> สวย อ้าวเฮ้ยไม่โดน เฉย
The mice have
ว้า เฮ้ยไม่โดนอีกแล้วเหรอ แตก เฮ้ยไม่โดนอีกแล้วเหรอ นี่ไงพี่มีตาแดงเป็ดอย่าห้าวอย่าห้าวเอามึงก่อนเลยเอาเป็ดมาเอามารักเพื่อนมากใช่ไหมไปนั่งบนสวรรค์ก่อนเลยคนแรกเป็ด <laughs> ภูมิอยู่ไหนวะสวรรค์ตามตัวภูมิสวรรค์ตามตัวเร็วเร็วมันถึงเวลากลับสวรรค์ละเฮ้ยภูมิเสร็จแน่เสร็จแน่เสร็จแน่เฮ้ยไอ้อัดมันอยู่ไว้ตรงนี้แล้วเฮ้ยอาร์ตเอ้ย เดี๋ยวไอ้ภูมิเดี๋ยวมึง ได้เลยได้เลยเป็ด เฮ้ยอย่าคิดว่ารอดอย่าคิดว่ารอดอย่าคิดว่ารอดเล็งแบบ pro player เล็งแบบ pro player เออ เออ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  ทำไมได้คิงเจอวะนี่ <laughs> มันผิดตัวไม่เอาตัวนี้ โอ้ my god
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ